อยากเข้าหัวง่ามเข้าหัวกอดแอวเนาะเข้าแล้วบบิดบเบียวเข้าหัวงายทุกคนมาเบิ่งคลิปนี้ได้ก็ดื่นกับขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่า โอ้ยยิบหอบไปแล้วหอบนึงทุกคนเออแต่ว่าบเป็นบอกเป็นอย่างเนาะเพราะว่าในปุ้มมีจ้ะเออในปุ้มมีวิธีบอกกันยิบให้เด้อทุกคนเด้อเนาะก่อนอื่นก็คือยิบหอบหัวมันจะก้อนเนาะเออหอบหัวมันจะก้อนแล้วก็ยิบหอบจนจอดกันแล้วนาะหลังจากจอดกันแล้วเก่าออกแต่จักทุกคนเอาออกจต่จักแบบนี้แหละเออเร้ยก็ตัดออกเออตัดหัวมันออกเห็นไหมอ่าวาโค้งฮนะเออวงโค้งเลาก็ตัดออกเห็นมันยังประมาณเออประมาณ ฮกขีดเนาะกขีดทุกคนบอยหอดนิ้วหนึ่งเด้อนับจากบอลทอยยิบขึ้นไปนะเออสำหรับผืนซินนะบัรนี้เฮาก็จะแปะหัวแข่งไส่เห็นบ่อนเมนูขีดก็คืออันบอลขีดเส้นซื้อเนาะทางกระตูเมนูทางปมือเมนูก็คือเป็นบอลที่เฮ้ายิบเด้อทุกคนเด้อเช้นยิบจากตัวซินเนาะแล้วกับบานี้เขาก็จะแปะหัวแข่งไส้บบที่มันเพียงกันทุกคนหนังจังมันเพียงกันเรียบงามแล้วเนาะมันซื้อแล้วเขาก็จะเอาเข้าจักเออเข้าจักเัลไปยิบ สูตรเขาไม่นูก,ก็คือจะยิบเทิงๆก่อนเด้อทุกคนเด้อจะยิบเทิงๆติ่งหัวแข็งใส่กรแพ้สิ้นก้อนเนาะเห็นบ่เราจะติ่งรับแบบซีอมมักน้อยมากใหญ่ชนไดก็เอาไปเลยจ้ะเออมากงามมากกลางมากอย่างแล้วเตตามสบายนาะหลังห้าก็จะยิบห่อไปเลยทุกคนวันนี้ขั้นตอนการแป้หัวแข็งเนาะก็คือเอาสิ้นมาห่อใส่หัวแข็งนั่นแหละแล้วก็เอาหัวแข็งเ่องคล้องยิบไปขีดนึงเนาะท้าว่ผู้ใดบเป็นกกันในค้นนี้แบบและเอียดเบิ่งเด้อบน บง่งงเนาะบ่ซับสนเป็นอันเป็นชุรที่เข้าใจง่ายทุกคนชุรที่ละเอียดเนาะง่า,งายปันแก้กล้วยเข้าปากเป็นูุรที่บ่ปวดหัวอันนี้สําหรับการตัดหัวซิ้นเนาะกับเมนูจะเอาอยุเปดเส้นเค้งตัวเลขน้อยเด้อเปดเส้นเค้งเนาะตัวเลขน้อยทุกคนเออแล้วก็หัวแข็งมาใส่กับหัวแข็ง ส่งเส้นเคร่งหรือว่า1นิ้วเดอถ้าว่าเปดเส้นเคร่งแล้วไปใช่หแข่งสาเส้นเม้นบ่ดใดเนาะมันจะรุดแต่ถ้าว่าใช่หแข่งน้อยเนี่ยถือว่าได้เห็นบ่อกนี้้เขาก็เฮ็ดตามปุ่มเมื่อกี้นี้เลยเนาะเออแล้วก็ยิบไปเลยจนสุดเนาะเออหลังจากสุดแล้วบัดนี้นะทุกคน ก็บอกไม่ปัญหาอยากอีกต่อไปบอกไม่ปัญหาปวดหัวอีกต่อไปเพราะว่าเมนูขิดค้นสูตรไม่ที่แบบว่าง่ายเข้าไปอีกเนาะง่ายเปี้ยไหวแล้วก็เป็นหัวที่แบบว่าเรียบง่ามทุกคนหัวโบบิดหัวโบเบลสําหรับสร้างมือไม่ที่ปวดหัวที่โซสมองเนาะร้างมือไม่ที่แบบว่าบบทนัดโบกเก่งบบจักว่าจะเห็ดจะไดดีบอกเลยว่าสูตรนี่เป็นสูตรที่ง่ายแหงเลยทุกคนเห็นบอกเขาจะพับเนาะพับหัวชินเต่งหัวแข่งแบบซีเออแล้วก็พับมันหัวชินลงเต่งไว้ แล้วก็เอาเข็มมุดคัดเนาะคัดไว้ให้มันเพียงเพียงบอกเลยทุกคนว่าสูตรนี้นะขูดงายงายว่าแม่แก้กลวยง่ายว่าแม่นอนกินน้ำปั้นที่เขาเจ้าอันปั้นให้ในจอกนะโอ้ยแสียบซอยเราจะเอาคัดไว้จุดุดแล้วเนาะเออสำหรับมือใหม่ก็คัดที่ได้เลยเออยันมันบิดม,มันเบี้ยวเนะาะยันมันอย่างต่างๆไนดะ้เม,น,มนูก็คัดห้างๆในคะัดในมโบเนและเอเอเห็นในบุงแต่เช้นานี้ก็ได้าะ แล้วก็เต่งไปเลยบัดน,นี้นะอันนี้เวลาเต่งเนาะเขาจะเต่งทั้งหัวซีนก็นได้หรือว่าจะเต่งผืนซีนก็นได้เด้อแต่เม็นหจะเลือกเต่งทั้งหัวมันเนาะเต่งแบบมินมินไปนะน,นะเฮ้ยเห็นเพราะทางในมันก็จะประมาณนี้นี่เป็ดเชนเครืง่งอะไรหนูมันก็จะเหลือประมาณเจ้าน้อยเนาะกันกันแพร่บิดแพร่เบลทุกคนเออเป็ดเชนเครืง่งหรือเป็ดเชนเนาะแล้วเขาก็ยิบไปต่อจ้ะเอออันนี้มันยังยังหุ้มในทางลุม่มเนาะเม็นหก็เลยดึงออกเจ้าน้อยเนาะ อันนี้มาต่อกันเลยได้เออเพราะว่ามีการตัดเนี่ยจักหน่อยเนาะตัดแต่ปลายดอกทุกคนตัดน้อยเดียวเพราะว่าสูตรมันบราณอย่างเนาะนี่เห็นล้วแล้วๆทางในก็นจะงามประมาณนั้นทางนอกก็จะงามประมาณนี้ทุกคนเลยสูตรไม่ลาสูตรวิธีการเข้าหัวสร้างมือไม้สร้างสมัครลินสร้างที่บอกกิ่งกับบอกไม่เลือบปวดหัวอีกต่อไปผู้บองเมื่อก่อนน,น,นั้นเมนูโคตรยากเลยใส่หัวเนาะทุกคนโบจักบิดโบจักเบี้ยวโบจักมันอย่างต่างๆข้อโบจักเคล็ดลับนี้เนาะพอหูจักเคล็ดลับนี้แล้วผู้ใดเห็นแล้วก็แซ่ว้เบิ่งเด้อทุกคนเดก ไปแบ่งปันความรููออกไปบันนี้เฮาจะมาหดขั้นตอนใช่คอเนาะนุงน้งเบิงซ้ายไปขวาเฮาก็จับดุใหญ่คางเบิงขวาเนาะแล้วก็พับดึงไปแล้วก็จับพับคางเบิงซ้ายเข้ามาแล้ววันนี้แอวลูกค้าท่าไดขั้นตอนนี้เอาแอวเต็มเด้อทุกคนเด้อแอลซาเ็เอา14ปแอวเกาก็เอา14ครึ่งเนาะเออถ้าว่ามันบ่ถึงบนอย่างก็จ,จับยานยนออกเลยเออจับให้ชิปม,มันขึ้นหลังนี่จากน่อยนี่ก็ได้ทุกคนทามันบ่ถึงนะเนาะให้มันถึงได้ อันนี้โอเคเป๊ปังแล้ววันนี้เฮาก็ขีดบอลนาีิส่ขอแล้ววันนี้ก็ได้เห็นว่าหัวนะ่างามแห้งทุกคนเนาะโอ้ยมือใหม่ก็สามารถเป็นมืออาชีบได้เดินทุกคนเดินทางหูจางเข็ดลำนี้ทางหูจางสูตรนี้นะบอกเลยกูมือยิบซินเมนูนานสะูตรง่ายเป็นไวผูใด,ดเอาไปแล้วก็ได้รับงานรัวๆเนาะลูกค้ามาแบบเซลลแบบนี้แหละงามทางหนาง้างามทางหลังโอ้ยเห็นบอกง่า,งายเอาไป <laughs> ออกไปหั่ไปเฮียนกันผู้ใดยังมีรายใดจ้างรายใดอยู่เฮือออยู่ซันมีลูกน้อยไม่ฟุ้งไม่มั่นเราได้ออกไปหาเงินหาคำห้ำนะอาอ,อปุ้มเรื่องนี้ไปเฮีนยนนิบเครื่องเนาะปุ้มรุญซับปุ่มต่อ,อยอดทุกคนบอกเลยว่าสูตรง่ายเป็นไวสะดวกสบายปานแก้กล้วยเขา้าปาก